เดี๋ยวกำลังจะขึ้นไปพิธีกรในงานของ Honda นะครับ
และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของ Power of Dreamer
หลังจบเปิดตัวเนี่ยก็จะมีเปิดตัวน้อง ก้องสมเกียรติจันทรามาเซอร์ไพรส์ที่บูธด้วย
โลกแห่งความฝันที่ไม่เคยหยุด
ยังไม่มีใครรู้ว่าก้องจะมา นะครับ เดี๋ยวเราไปด้วยกัน
เพื่อประสบการณ์ที่ไม่สิ้นสุดของคนไทย ร่วมสัมผัส
ทุกท่านนะครับอยู่ผมเก๋าเกียรติคมหงส์ นอกจากนะครับไฮไลท์ของรถจักรยานยนต์ในบูธ Honda ที่เปิดตัวไปในมอเตอร์โชว์ครับ เรายังมีอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์ที่จะมาฝากแฟนๆความเร็วและแฟนมอเตอร์สปอร์ตทุกท่านครับ หนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ในวงการมอเตอร์สปอร์ตไทยได้ถูกจารึกไว้แล้ว คนไทยคนแรกนะครับคว้าชัยชนะในการแข่งขัน World Grand Prix และแน่นอนครับเขาคือนักกีฬาจาก Southeast Asia คนแรกนะครับที่คว้าชัยชนะกับการแข่งขันในรุ่น Moto ทู ครับไม่ใช่ใครที่ไหนครับขอเรียนเชิญพบกับก้องสมเกียรติจันทราครับ เพิ่งจะคว้าชัยชนะแบบม้วนเดียวจบครับสวัสดีครับสวัสดีน้องก้องครับ โอ้โหยอดเยี่ยมมากครับนำม้วนเดียวจบได้รับการชื่นชมไปทั่วโลกครับ ให้น้องก้องสมเกียรติจันทราได้พูดถึงรายละเอียดของการแข่งขันความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้นที่เปอร์ตามิน่ามันดาลิก้าเซอร์กิตถึงแฟนๆความเร็วทุกท่านครับ
ก็เป็นสัปดาห์ที่ค่อนข้างสัปดาห์สัปดาห์หนึ่งเลยครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเจอทั้งฝนทั้งอากาศร้อนค่อนข้างมากครับ ก็รู้สึกว่าเป็น race ที่ที่ยากเหมือนกัน เพราะว่าเป็นสนามใหม่ด้วยที่เราไม่เคยไป แต่เรากับทีมงานก็พยายามที่จะทำรถออกมาให้perfect มากที่สุดในในในวันแข่ง ก็ในที่สุดก็คว้าที่หนึ่งมาฝากพี่น้องแฟนๆชาวไทยจนได้ก็รู้สึกดีใจมากครับ ก็ขอขอบคุณพี่น้องแฟนๆชาวไทยทุกคนมากๆนะครับ ที่คอย support ผมมาโดยตลอดขอบคุณมากๆจริงๆครับ ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับฮีโร่ชาวไทยครับเดี๋ยวเราจะไปเชียร์กันอีกครั้งหนึ่งในการแข่งขันสนามหน้าที่ประเทศอาร์เจนตินาและ home race ในประเทศไทยครับลำดับต่อไปครับ
น้องก้องขออนุญาตค่ะ
ขอสัมภาษณ์แป๊บนึง เดี๋ยวพี่เก๋าต้องออกไปออกอ่า Motorsportlive ไม่ได้คิว
ทุกท่านครับลงจากเวทีแล้วนะครับมีเวลาสั้นมากจริงๆแล้วก็น้องก้องคิวทองมากสวัสดีก้องครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่น ยินดีด้วยครับ สุดยอดมาก
ขอบคุณมากครับพี่
เอาละครับมาพูดคุยกับน้องก้องสั้นๆในช่วงเวลาที่เรามีอยู่ครับที่จะหาคิวได้ก้องครับก่อนแข่งเราบาดเจ็บ แล้วก็เจ็บค่อนข้างหนักเลยช่วยเล่าตรงนี้นิดนึง
ใช่ครับ ก็หลังจากที่กาตาร์ใช่ไหมครับ ก
อืม็
ตอน qualify ก็ได้ล้มแล้วก็มีอาการนิ้วหักเป็นนิ้วก้อยหัก
ครับ
ครับ แล้วก็รีบบินกลับบาร์เซโลนาคืนนั้นเลยไปทำการผ่าตัด
อืม
ในวันจันทร์ แล้วผ่าตัดเสร็จวันจันทร์วันพุธเราก็เดินทางมาที่อินโดนีเซียเลยเพื่อเพื่อรีบมาเช็คอุปกรณ์ว่าเราสามารถใส่ถุงมือได้ไหม
อืม ครับ
ครับ สามารถทำการแข่งขันได้ไหม ตอนแรกทีมงานยังยังบอกเลยครับว่าไม่น่าจะไม่น่าจะแข่งได้ใช่
ไม่น่าจะได้ใช่ไหม
เพราะว่ามันเจ็บค่อนข้างมาก แค่ใส่ถุงมือใส่ไม่ได้เลยพี่ ใส่ถุงมือเลือดก็ออกแล้วครับ
อืม
เราก็เลยแบบพยายาม modify ถุงมือให้ทางคูชิตอนนี้ทำถุงมือให้ใหม่
ครับ
ครับจนเราใส่ได้แล้วก็ลงไปขี่ใน practice หนึ่ง
อืม
ทีมงานก็ไม่ได้หวังเลยเขาบอกว่า เนี่ยน่าจะลงไปขี่ได้มาสองสามรอบน่าจะเข้ามาแล้วอะไรเงี้ยผมก็พยายามหาตอนแรกผมขี่ไปสองสามรอบผมก็รู้สึกเจ็บมากนะผมก็พยายามหาตำแหน่งมือวางอยู่ว่าจะวางตรงไหนได้ให้มันแบบเจ็บน้อยที่สุด
อืมอืม ครับ
อยากจะอยากให้ตัวเองขี่ได้ไม่อยากให้ตัวเองเสีย feeling กับกับกับรถไปอะไรเงี้ยครับก็พยายามที่จะขี่หาตำแหน่งวางมืออะไรเงี้ยครับจนจน
อืม
เราแข่งได้ในวันอาทิตย์
ครับตั้งแต่ qualify คิว หนึ่ง คิดไหมว่าเราจะทะลุ คิว หนึ่ง ไปขึ้นได้กิจที่สี่
ตอนแรกก็ไม่ไม่คิดเหมือนกันครับ คือเราก็พยายามขี่แล้วก็พยายามเซตรถให้ให้ perfect มากที่สุดก็อย่าง อย่างอย่างทีมอะไรเงี้ยเขาก็ perfect มากครับ เพราะว่าปีนี้เหมือนกับเราทางทีมแล้วก็ทางนักแข่งด้วยพัฒนากันมากขึ้น
อืม
เพราะว่าเหมือนกับพอในจุดเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยเขาพยายามที่จะเก็บหมดทุกอย่าง
ครับ
ไม่ได้ปล่อยทิ้งไปอะไรเงี้ยครับ แล้วค่อนข้างที่จะเซตรถ perfect มากในช่วง qualify แล้วก็ มาจนถึงในช่วงวันแข่ง
วันแข่งขันจริง แน่นอนว่าข้างหน้าเรามีนักแข่งที่แบบเก่งมากๆทุกคนเลยเจคดิกสันแซมโลสือแม้กระทั่งอีกคนหนึ่งออกุสโตเฟร์นันเดส
ใช่ ครับ ใช่ใช่ครับ
กล้องทะลุขึ้นไปแล้วแผนตอนนั้นเนี่ยในหัวเราคิดอะไรอยู่บ้าง
คือในในตอนนั้นตอนที่ทะลุขึ้นไปแรกก็ตกใจเหมือนกันครับเพราะว่าไม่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 เคยเจอแบบนี้เหมือนกันครับเพราะว่าพอขึ้นไปปุ๊บเราไม่มีนักแข่งคนใดอยู่ข้างหน้าข้างหน้าเลย
อืม
แล้วก็ทีนี้พอได้ขึ้นไปปุ๊บเราก็พยายามตั้งสติแล้วก็พยายามหาจุดเบรกที่เราเคยได้ได้ซ้อมมาอย่าง ตอนช่วง qualify แล้วช่วง เอฟ พี สองเพราะเป็นช่วงแห้ง
ครับ
เราก็พยายามขี่ในในจุดจุดนั้นเราก็อาจจะแบบเพิ่มและลดได้นิดหน่อยอะไรเงี้ยครับในช่วงการแข่งขัน
อืม
แล้วเราก็ทำแบบนี้จนจบการแข่งขัน ครับ
ในหัวก่อนเข้าเส้นชัย
คือแบบก่อนเข้าเส้นชัยคือแบบจะร้องไห้แล้วพี่แบบโอ้ยเราแล้วพอเห็นธงธงตามหมากรุกโอ้คือแบบอยากจะกระโดดออกจากรถเลยเลยพี่แบบดีใจดีใจมาก
เออ <laughs> สุดยอดมากสุดยอดมาก
ครับ ครับ เหมือนแบบ
งั้นพี่ขอความรู้สึกของก้องหน่อยพอโอเคเราเป็นคนไทยคนแรกนะครับแล้วในฐานะตัวนักกีฬาที่มันคล้ายเป็นการปลดล็อกเนี่ยเรารู้สึกยังไงบ้าง
ครับ คือมันพูดไม่ถูกอะพี่แบบมันดีใจดีใจดีใจมากๆพี่ เพราะว่าเป็นเป็นครั้งแรกของผมด้วยที่ในรายการ
อืม
World Championship อย่างรายการ MotoGP แล้วในรุ่น
ครับ
Moto ทู ด้วย เป็น เป็นอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์มากๆอะพี่ เพราะเป็นครั้งแรกด้วยรู้สึกดีใจด้วยครับ
อืม
ครับ
โอเค ถ้างั้นสนามหน้าจะแข่งที่อาร์เจนตินาครับ ก้องพูดถึงการแข่งขันสนามหน้าแล้วก็ฝากแฟนๆเชียร์หน่อยหนึ่งครับ
ก็สนามต่อไปในอาทิตย์หน้านะครับ ที่อาร์เจนตินาก็ฝากพี่น้องแฟนๆชาวไทยทุกคนนะครับร่วมเป็นกำลังร่วมเป็นกำลังใจเชียร์ผมด้วยผมก็จะพยายามสู้แล้วก็จะพยายามทำฝีมือออกมา จะพยายามทำผลงานออกมาให้เต็มที่ที่สุดครับ ฝากเชียร์ด้วยนะครับบ๊ายบายครับ
โอ้ ครับนั่นคือบทสัมภาษณ์ของก้องครับ เดี๋ยวยังมีนี่น้องก้องมีของมาฝากเราอ่ามีลายเซ็นด้วยครับเห็นครับเมื่อกี้เซ็นให้เราด้วย เดี๋ยวเสื้อตัวนี้ครับ เดี๋ยวเราจะไปเล่นเกมในหน้าหน้า Facebook แล้วก็ YouTube ของ Motorsport Live นะครับ ที่แน่ๆทุกท่านต้องส่งแรงใจเชียร์น้องก้องสมเกียรติจันทรากันหนักๆเลยครับ
ครับ
ขอบคุณก้องครับ
ครับขอบคุณมากครับพี่
ขอให้โชคดีกับการแข่งขันครับ
ครับ
สู้ๆเดี๋ยวเราเจอกัน
ครับขอบคุณมากครับ ครับขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับ นั่นคือบทสัมภาษณ์ทั้งหมดของก้องสมเกียรติ